ช่องนี้เพื่อพ่อ FahSharnatda สิริยงค์สวัสดีค่ะ เสกชีวิตสมปรารถนาด้วยกฎจักรวาลบทที่ เก้า เราจะต้องเป็นคนที่หันกลับเข้ามามองโลกภายในของตัวเอง เมื่อก่อนเราไม่เคยมองโลกภายในของเราเลย เราไม่เคยรู้สึกดีถึงการที่เรามีชีวิตอยู่ เราไม่เคยเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ เราไม่เคยรู้สึกดีกับชีวิตของเรา เรามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำไมฉันมันแย่จัง ทำไมชีวิตฉันมันไม่ได้เรื่อง ทำไมฉันไม่สำเร็จเสียที แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบไปตามคนรอบข้าง คนนั้นว่าเราอย่างนั้น คนนี้ว่าเราอย่างนี้ เราไม่เคยมีความรู้สึกขอบคุณ ภาคภูมิใจ สำนึกรู้คุณกับตัวเองและคนอื่นๆเลย และเทคนิคที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบขี่ปาฏิหาริย์ หรือเสกชีวิตแบบตามที่คุณสมปรารถนา เอาแบบว่าพลิกชีวิตพุ่งกระฉูดในผลลัพธ์ คุณจะต้องหยุดเอาจิตส่งออกนอก แต่หันกลับมาดูจิตเดิมแท้ จิตประภัสสร หรือจิตใต้สำนึกที่อยู่กับเรามาทั้งชีวิต คุณจะต้องหันกลับมาทำความรู้สึกดีกับเขา ซึ่งจิตใต้สำนึกของคุณเขาเปรียบเสมือนเด็กห้าขวบที่มีแต่ความสุข ความกระตือรือร้น ความสดใส และความเป็นไปได้ทั้งปวง คุณจะต้องเลิกเอาจิตของคุณไปปัก หรือไปสนใจเรื่องสิ่งภายนอก วันๆนะคุณเอาแต่อิจฉาคนอื่น คุณเห็นคนอื่นเขามีชีวิตที่ดีคุณก็ไม่พอใจ ทำไมคนนั้นรวยจัง ทำไมคนนั้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมันไม่สวยเหมือนเขาดิ ใช่เขามันเก่ง แล้วคุณก็ไม่เคยรู้สึกดีกับตัวเองเลย แล้วคุณจะเจอปาฏิหาริย์ได้อย่างไร คุณจะต้องกลับมารู้สึกดีกับตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง คุณเมตตาตัวเองบ้างเถอะนะคะ คุณเคยรู้สึกถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้างหรือเปล่า คุณรู้ไหมคะ แค่วันนี้คุณยังมีดวงตาคู่นี้ ทำให้คุณมองเห็นโลกใบนี้อย่างชัดเจนนี่ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์แล้วนะคะ หรือวันนี้ขาของคุณยังสามารถเดินนำทางคุณให้ไปทำความดีได้ นี่ก็คือปาฏิหาริย์แล้วนะคะ แค่วันนี้คุณยังมีปาก มีน้ำเสียงที่ไพเราะ เอาไปคอยพูดเตือนช่วยเหลือผู้คน สิ่งนี้ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์นะคะ หรือในทุกๆวันที่คุณได้มีโอกาสลืมตาตื่น หัวใจของคุณยังเต้นเพื่อคุณอยู่ สิ่งนี้ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์นะคะ บางคนเกิดมาไม่มีมือไม่มีเท้า ไม่ได้ยินเสียง พูดไม่ได้ บางคนเกิดมาก็ตายทันที บางคนมีพร้อมทุกอย่าง มีครบทุกอย่าง แต่กลับไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คุณเห็นคุณค่าของตัวเองบ้างแล้วหรือยังคะ คุณเห็นคุณค่าถึงลมหายใจหรือร่างกายที่ทำงานเพื่อคุณแล้วหรือยังคะ คุณรู้สึกถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันแล้วหรือยังคะ เหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นเรื่องที่คุณต้องถักทอร้อยเรียง ที่จะนำพาให้คุณไปพบเจอปาฏิหาริย์และชีวิตที่คุณสมปรารถนาได้หรือไม่ หากคุณไม่รู้สึกถึงการดำรงชีวิตอยู่คือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว ตอนนี้ฉันกำลังขี่ปาฏิหาริย์อยู่หรือเนี่ย เพราะบางคนไม่เคยเห็นถึงคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี วันนี้ที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ที่คุณมีบ้าน มีรถ มีสิ่งอำนวยความสะดวก คุณมีรอยยิ้ม คุณมีสติสัมปชัญญะ เนี่ยแหละค่ะคือปาฏิหาริย์ของคุณ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณสมปรารถนา หรือเจอปาฏิหาริย์ก็คือ คุณจะต้องหยุดที่จะไล่ล่ากระเสือกกระสนดิ้นรน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ความสุข ความรัก ชีวิตที่ดี แต่คุณจงทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดซะ ยิ่งคุณตามหายิ่งคุณไล่ล่า คุณลองสังเกตสิคะ สิ่งนั้นยิ่งห่างไกลออกไปจากคุณทุกที และยิ่งคุณมีความโลภเข้ามาครอบงำ ยิ่งทำให้คุณยิ่งกระสันอยากไล่ล่า อยากตามหา สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะยิ่งทำให้โลกภายในของคุณไม่มีความสุข ข้างในคุณมันว้าแหว่ง มันไม่อิ่มเต็ม มันรู้สึกขาดแคลนตลอดเวลา คุณส่งแต่ความอยากออกไปให้กับจักรวาลแห่งนี้ สิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็คือความอยากและความผิดหวัง หากคุณคิดเพียงแค่ว่าชีวิตคุณเป็นเพียงแค่ชีวิตหนึ่ง เป็นชีวิตที่แสนธรรมดาปกติ คุณจะไม่มีทางเจอคำว่าปาฏิหาริย์ หากคุณไม่รู้จักให้คุณค่าหรือให้ความหมายคำว่าปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็จะไม่มีวันมองเห็นคุณ และถ้าหากคุณไม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์บนโลกใบนี้มีอยู่จริง คุณก็จะได้ใช้ชีวิตแบบแสนธรรมดาที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณจะไม่มีวันเจอคำว่าปาฏิหาริย์อีกเลย เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกถึงปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ เมื่อนั้นปาฏิหาริย์ก็จะมองเห็นคุณ คุณอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราจะทำตัวให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้อย่างไร คำตอบก็คือ คุณจะต้องขอบคุณเงิน สำนึกรู้คุณเงิน รู้สึกดีกับเงิน รักเงิน รู้ถึงคุณค่าของเงินที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเงินหลักหน่วยหลักร้อยหลักพัน นั่นก็คือเงินที่เขายังอยู่กับคุณ คุณต้องทำอารมณ์ให้มั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่ว่าณตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามแต่ และไม่ว่าจะเป็นการรับเงินหรือการจ่ายคุณก็จะต้องทำตัวเองให้มีความสุข
คุณออก
คุณจะต้องรู้สึกกับเงินว่าเฮ้ยเงินหาง่ายอ่ะ เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน หากคุณไม่รักเงิน แล้วเงินจะรักคุณได้อย่างไร หากคุณรู้สึกแย่กับเงิน แล้วคุณจะดึงดูดเงินได้อย่างไร และถ้าหากคุณอยากเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก คุณต้องส่งความรักของคุณที่มีให้กับทุกคนและทุกสรรพสิ่งและจักรวาลแห่งนี้ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ของคุณ คุณจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เพราะถ้าหากคุณไม่รักตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่แท้จริงได้อย่างไร คุณไม่เคยชื่นชมตัวเองหรือบอกรักตัวเองเลยอ่ะ คุณไม่เคยเห็นค่าของตัวเอง แล้วใครที่ไหนจะมาเห็นคุณค่าและชื่นชมคุณ เพราะตัวเราอะนะคะ เป็นเสาสัญญาณขนาดใหญ่ที่ส่งออกไปให้กับจักรวาลแห่งนี้ มันก็จะถูกดึงดูดกลับมาเป็นแบบนั้น เราจะต้องสั่นสะเทือนจากตัวเราออกไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เราต้องการหรือปรารถนาเท่านั้น ดังนั้นคุณจะต้องทำตัวเองให้มีความสุข และส่งแต่พลังงานดีๆ ออกไปให้กับผู้คนและทุกสรรพสิ่งและจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลาด้วยพลังงานที่ดีและพลังงานสูงของคุณ คุณอยากมีชีวิตที่สมปรารถนา
คุณ
คุณอยากเจอปาฏิหาริย์ แต่คุณไม่เคยรักใครหรือรู้สึกดีกับใครแม้แต่ตัวเอง หรือแม้เพียงธรรมชาติที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ช่วยเหลือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสายลมท้องฟ้าแสงแดด คุณเคยมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบ้างไหมคะ ที่เราไม่เคยเจอปาฏิหาริย์ เพราะเราไม่เคยขอบคุณ ปิติยินดี ชื่นชม บอกรัก รู้สึกดี หรืออะไรอะไรก็ดีไปหมด คุณไม่เคยตีบวก หรือคุณไม่เคยโลกสวยกับอะไรใดๆเลย กลับมานะคะ กลับมามองโลกภายในของคุณ กลับมารักษาเด็กตัวเล็กๆห้าขวบที่อยู่ในตัวคุณ มาบอกรักเขาว่าเขาเก่งขนาดไหน มากอดเขาทุกวัน ให้ความรักเขาทุกวัน ให้ความอบไม่เอาใจส่งออกนอก
อุ่น
หยุดไล่ล่า ทำโลกภายในของคุณให้อิ่มเต็ม อิ่มฟู ใช่ค่ะ เรื่องเงินเป็นเรื่องจำเป็น แต่คุณก็จะต้องรักษาโลกภายในของคุณก่อน เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณมีความสุข คุณจะสามารถดึงดูดเงินได้มากกว่าที่คุณคิด แต่ถ้าหากคุณยังคงกังวล เรื่องภายนอก เรื่องเงิน เรื่องงาน คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเลย คุณจะต้องส่งแต่อารมณ์ที่รู้สึกดี รู้สึกโคตรดี เฮ้ยดีจังเลยอะ อะไรก็ดีไปหมด โลกใบนี้มันช่างสวยงามจังเลย อะไรก็รักไปหมด มันดีจังเลยอะ สุดยอดมากเลยอะ เจออะไรก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตคุณเนี่ยนะคะ จะเจอปาฏิหาริย์ไล่ล่า และโลกภายในของเราและสายตาของเรามันเปลี่ยนมุมมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด ทุกอย่างมันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ มันเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ทุกอย่างมันคือความมั่งคั่ง มันคือความเหลือเฟือ มันคือความลับที่จะทำให้เราเจอปาฏิหาริย์ หากคุณไม่เคยมีความรู้สึกที่ได้กล่าวไว้ขั้นต้น
หาร
ชีวิตคุณก็จะเป็นชีวิตแบบคนธรรมดา ที่คอยแต่ไล่ล่าเอาแต่เงิน ความรัก ความสุข หรือความมั่งคั่งเหลือเฟือ และคุณก็จะเป็นคนที่ขาดแคลนมันอยู่อย่างนั้น ดังนั้นตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะ ว่าปาฏิหาริย์จริงๆ มันอยู่ในนี้ค่ะ มันอยู่ที่ใจของคุณ อยู่กับแท่งแม่เหล็กคนนี้ อยู่กับคนคนนี้ ก็คือตัวของเราเอง คุณส่งอะไรออกไปให้กับจักรวาลแห่งนี้ เพื่อไปดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับเรา และพลิกชีวิตเราให้เกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ สุดท้ายนี้นะคะ คุณจะต้องมองทุกอย่างให้มั่งคั่งเหลือเฟือ และเป็นเรื่องที่ง่ายสบาย สงบ สะดวก เป็นไปได้ มันเยอะแยะ มันมากมาย มันเหลือขนานับ เกินที่จะนับได้ เหมือนน้ำ เหมือนอากาศ ที่มันไม่มีวันหมดอะค่ะ มันแบบมีเยอะมากมายแบบ infinity ให้เหมือนกับว่าโลกใบนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง มันมากมายเหลือเฟือสำหรับทุกคน ช่องนี้เพื่อพ่อ FahSharnatda สิริยงค์ สวัสดีค่ะ